คุณผู้ชมคะท่าทีล่าสุดของผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึนน่าสนใจมากนะคะเพราะว่าได้ระบุให้รัฐบาลเตรียมพร้อมว่าจะหารือหรือว่าเตรียมที่จะเผชิญหน้ากับรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อระบุออกมาแบบนี้จะมีความหมายอย่างไรต่อเสถียรภาพและความมั่นคงในคาบสมุทรเกาหลีช่วงนี้เราเชิญศาสตราจารย์ดรกิตติประเสริฐสุขจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาประเมินสถานการณ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณครับที่มาร่วมรายการนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาอาจารย์กิติครับเราเห็นภาพที่ชัดเจนมากเลยของอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนที่กลับมานั่งหัวโต๊ะอีกครั้งหนึ่งนะครับเดินสายประชุมกับกลุ่ม จี เจ็ด กับ นาโต้ แล้วก็ประชุมสุดยอดกับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซีย แต่ถ้าเราย้อนกลับมามองในภูมิภาคนี้นะครับเกาหลีเหนืออาจารย์คงจำได้ใช่ไหมครับเคยเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากของความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับภูมิภาคนี้สมัยโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่ว่าในยุคของโจไบเดนนะครับอาจารย์คิดว่าเรื่องเกาหลีเหนือนี่มันเป็นประเด็นที่อยู่ถือว่าอยู่ในวาระที่ถือว่าเร่งด่วนของโจไบเดนไหม และหลังจากที่ยิ่งโดยเฉพาะหลังจากที่คิมจองอุนประกาศว่าพร้อมทั้งจะคุยด้วยแล้วก็พร้อมจะเผชิญหน้าด้วยกับอเมริกา
ครับคือวาระเร่งด่วนของไบเดนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการแก้ปัญหาโควิดภายในประเทศก่อนนะครับแล้ววาระถัดมาหรือว่าสำคัญพอๆกันก็คือเรื่องจีนการจัดการความสัมพันธ์กับจีนนะครับเรื่องเกาหลีเหนือเนี่ยก็คงจะเป็นรองๆลงไปกว่านั้นนะฮะยังไม่ใช่ประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับแต่ก็เป็นประเด็นประมาณที่สองที่สามในประเด็นการระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งในเรื่องของเกาหลีเหนือเนี่ย จะเห็นว่าไบเดนเขาก็ต้องพยายามสร้างความแตกต่างในนโยบายของเขาเมื่อเทียบกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็เทียบกับโอบามาด้วยนะครับ ก็เมื่อไม่กี่วันนี้ก็เพิ่งมาประกาศว่าจะเป็นแนวทาง สายกลางนะครับระหว่างทรัมป์กับโอบามานะฮะคือเป็นแบบ จะใช้การทูต แล้วก็จะมีการป้องปรามอย่างเข้มแข็งนะครับซึ่งถ้าของ ของโอบามาเนี่ยเขาจะใช้นโยบายที่ชื่อว่า strategic deterrence การป้องปรามในเชิงยุทธศาสตร์การป้องปรามในเชิงยุทธศาสตร์แต่กรณีทรัมป์เนี่ยทรัมป์จะใช้แนวทาง เรียกว่า grand bargain หรือว่าการต่อรองขนาดใหญ่เลย ยอมลงไปต่อรองเองกับคิมจองอึนอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น ไบเดนก็ต้องสร้างความแตกต่างจะไปต่อรองแบบทรัมป์ก็คงไม่ใช่ จะกลับมาเป็นโอบามาเลยก็จะดูไม่เป็นตัวตนของตัวเองใช่ไหมครับก็จะต้องหาทางใหม่ก็เลยใช้คำว่าการป้องปรามเรียกว่าอย่างแข็งแข็ง ให้เข้มแข็งกว่ายุคโอบามานะครับแล้วก็จะใช้การทูตด้วยครับ
ถ้าดูท่าทีของคิมจองอึนค่ะอาจารย์มาปรากฏตัวในช่วงเวลานี้นะคะหลังจากห่างหายไปจากหน้าสื่อไปพักใหญ่แถม น้ำหนักยังลดลงไปเยอะด้วยนะคะแล้วออกมาบอกว่าเกาหลีเหนือกำลังเผชิญปัญหาเรื่องขาดแคลนอาหารอย่างหนัก ประเมินแล้วออกมาพูดแบบนี้ในช่วงเวลานี้ต้องการอะไรคะ
คือเกาหลีเหนือเนี่ยมีมีวิกฤตอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจ เจอโควิดเข้าไปอีกก็ทำให้การขนส่งสินค้า การซื้อสินค้าจากจีนเนี่ยก็เป็นไปได้ ลำบากขึ้นหรือจากประเทศอื่นเนี่ยนะครับการส่งออกนำเข้าก็ลำบากขึ้น ตอนนี้คิดว่าคิมจองอึนก็ต้องการที่จะต่อรองกับอเมริกาต่อรองกับโลกอีกรอบหนึ่งในเรื่องของ ความช่วยเหลือด้วยนะครับความช่วยเหลือที่จะให้แก่ แก่เกาหลีเหนือเพราะเดิมทีเนี่ยเกาหลีเหนือจะใช้นโยบายนี้มาตลอดตั้งแต่ยุคคุณพ่อของแล้วนะครับคิมจองอิลเนี่ย threat for aid นะครับคือการ สร้างภัยคุกคาม ขู่ครับเพื่อที่จะ ได้รับความช่วยเหลือ แล้วก็ได้รับเรื่องพลังงานเรื่องอาหารอะไรไปในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมานะครับ
โดนัลด์ทรัมป์ตั้งความหวังไว้สูงมากครับอาจารย์ครับที่สมัยที่เป็นประธานาธิบดีเนี่ยที่จะให้การพบกับคิมจองอุนเนี่ย เป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยนะครับและถ้าจำได้ภาพที่ประทับใจแล้วก็ถูกจับตาดูทั้งโลกก็คือภาพที่โดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกาที่ก้าวเข้าไปเหยียบแผ่นดินเกาหลีเหนือที่เขตปลอดทหารนะครับที่ ดี เอ็ม ซี เนี่ยนะ แต่ว่าถ้ามองย้อนกลับไปนะครับการพบกันทั้งสามครั้งระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับคิมจองอุนจริงๆแล้วมันได้ผลอะไรที่เป็น เรื่องเป็นราวแค่ไหนแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่มันอาจจะหลงเหลือให้โจไบเดนประสานต่อได้ไหมครับ
คือได้จริงๆแล้วได้ผลค่อนข้างน้อยนะครับได้ผลค่อนข้างน้อยเพราะว่า จุดประสงค์ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังสวนทางกัน ทางอเมริกาก็ต้องการให้ดีนิวเคลียร์ก็คือว่าให้เกาหลีเหนือนั้นปลดนิวเคลียร์ ก่อนนะครับทางเกาหลีเหนือก็ต้องการให้ทางสหรัฐเนี่ยลดการคว่ำบาตรหรือว่ายกเลิกการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย ตกลงกันไม่ได้จะเห็นว่าในช่วงท้ายๆของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทางคิมจองอึนออกมาทดลองขีปนาวุธอย่างขนาดใหญ่เลย ครับก็แสดงว่า สิ่งที่ตกลงกันเนี่ยมัน มันยังไปไม่ถึงไหนแต่ถามว่ามันเป็น มีความคืบหน้าเป็นนิมิตหมายที่ดีบ้างไหมมันก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะปฏิเสธเลยเพราะว่าเขามีการส่งกระดูกกลับไปให้กระดูกทหารอเมริกันกลับไปให้อเมริกัน อะไรเงี้ยครับคือช่วงแรกๆก็ดูจะ มีช่องทางในการพูดคุยอะไรเงี้ยก็ก็ดูอยู่บ้างเหมือนกันแต่ว่าจุดประสงค์มันสวนทางกันมันก็เลยไปไม่ถึงไหนนะครับ
ถ้าโจไบเดนจะสานต่อสิ่งที่ทรัมป์ทำไว้เนี่ยอาจารย์คิดว่าโจไบเดนน่าจะไปเริ่มต้นตรงที่ไหนครับ
โจไบเดน มีการพูดกันว่าจะใช้โมเดลของอิหร่าน และข้อตกลงลดนิวเคลียร์ของอิหร่านที่โอบามาเคยใช้เจรจากับอิหร่าน แล้วก็ดูเหมือนกับมีความคืบหน้านะครับแต่พอยุคทรัมป์เนี่ยทรัมป์ก็ไปยกเลิก ก็เลยมีปัญหาขึ้นมาอีกแต่ไบเดนจะกลับไปใช้โมเดลนั้นพยายามใช้โมเดลนั้นกับอิหร่านแล้วก็เกาหลีเหนือด้วยนะครับ
อาจารย์ประเมินแล้วท่าทีของจีนต่อเกาหลีเหนือในช่วงเวลานี้สายสัมพันธ์เป็นอย่างไรคะเพราะว่าการที่ผู้นำเกาหลีเหนือออกมาระบุว่าขาดแคลนอาหารด้านหนึ่งก็คงจะต้องการส่งสัญญาณไปยังประเทศจีนด้วยนะคะว่า จะต้องเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าให้การสนับสนุนเกาหลีเหนือมากกว่านี้ด้วยไหมคะ
ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นด้วยนะครับแต่โดยรวมผมว่าตั้งแต่ยุคที่คิมจองอึนพบกับทรัมป์เนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือเนี่ย ดูจะดีขึ้นมาหน่อย ในช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้ดีนะเพราะว่าคิมจองอึนเนี่ยยังไม่เคยพบกับสีจิ้นผิงเลยแต่พอจะได้พบกับทรัมป์เนี่ยก็ทำให้เขาได้เดินทางไปพบกับสีจิ้นผิงเนี่ย ตั้งสองครั้งหรือสามครั้งเลยฮะก็เรียกว่าต้องไปรายงานก่อนทุกครั้งเลยก่อนที่จะมาพบกับทรัมป์นะฮะความสัมพันธ์มันก็เลยดูเหมือนว่าจะใกล้กันมากขึ้นแล้วยิ่งในปัจจุบันความขัดแย้งหรือว่าความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนมากขึ้นเนี่ยจีนก็ยิ่งจะต้องเรียกว่าหาพรรคพวกครับพรรคพวกเป็นนักเลงหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเกาหลีเหนือเนี่ยก็ดีก็ดีเหมือนกันนะครับไปป่วนคนอื่นเขา เพราะว่าสหรัฐยังไงก็ต้องคุยกับจีนถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องเกาหลีเหนือทำให้ราคาของจีนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา
ก็หมายความว่าอาจารย์คาดว่าจีนอาจจะทำให้ความพยายามของสหรัฐอเมริกาในการที่จะเข้ามาคลี่คลายความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีเนี่ย มีความยุ่งยากมากขึ้นเพราะว่าทางรัฐบาลของโจไบเดนเนี่ยพยายามที่จะยกระดับของการเผชิญหน้าระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยมันสูงขึ้นมาเนี่ยก็เลยทำให้จีนอาจจะไม่ทำให้การแก้ปัญหาในคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยมันง่ายเหมือนกับที่ทางอเมริกาต้องการก็ได้ใช่ไหมครับ
เป็นไปได้เลยครับเป็นไปได้นะก็ให้มันเป็นประเด็นอยู่เนี้ย
อืม
แล้วก็ยังไงต้องพึ่งจีนในการที่จะคุยกับเกาหลีเหนือหรือว่าแก้ปัญหาคาบสมุทรเกาหลีนะครับ
อืม
คือดูแล้วคาบสมุทรเกาหลีในช่วงเวลาที่โจไบเดนเป็นผู้นำสหรัฐ จะมีทางออกได้มากขึ้นไหมคะหรือว่าดูแล้วจะยิ่งมีความสุ่มเสี่ยงนำไปสู่ เหตุการณ์ที่อาจจะ เกิดอุณหภูมิร้อนขึ้นมา
คือในในช่วงแรกเนี่ย ก็ยังดูเชิงกันอยู่ทางคิมจองอึนก็พยายาม จะต้องสร้างราคาตัวเองขึ้นมาใช่ไหมครับพยายามสร้างอำนาจต่อรองนะครับก็จะออกมามีการแถลงการให้คิมโยจองน้องสาวมาแถลงการบ้างอะไรบ้าง เพื่อจะให้รู้สึกว่าประเด็นเนี้ยมันยัง ยังมีอยู่นะเกาหลีเหนือยังมีเขี้ยวเล็บยังมีความสำคัญอยู่นะต้องต้องสร้างความสำคัญก่อนในขั้นนี้นะครับแต่ในขั้นต่อไปจะเป็นยังไงนั้นเนี่ย ผมว่าเกาหลีเหนือก็จะต้องออกมาอาละวาดเป็นครั้งเป็นคราวอย่างนี้แหละเพื่อเพื่อจะสร้างสร้างราคาให้กับตัวเองอยู่อยู่โดยตลอดนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงผมว่าเกมเกาหลีเหนือก็ต้องดูใน ในบริบทของ Great Game
อืม
เกมใหญ่กว่านั้นก็คือเกมระหว่างสหรัฐ กับจีน
ครับ
ทีนี้มันจะยิ่งเข้าไปอยู่ในบริบทเกมใหญ่มากขึ้นทุกที
ครับครับอาจารย์พูดถึง Great Game ก็คือภูมิรัฐศาสตร์ที่ในภาพที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับที่มีอเมริกาเนี่ยพยายามจะกลับมามีบทบาทมากขึ้นก็อย่างที่เราพูดตอนต้นนะครับว่าเราเห็นโจไบเดนพยายามอย่างมากในการกระชับความสัมพันธ์กับพันธมิตรในยุโรปนะครับประชุม จี เจ็ด นาโต้แล้วก็จับมือกับปูตินเนี่ยซึ่งก็หมายความว่าจากนี้ไปเนี่ยอเมริกาก็มีความคาดหวังว่าจะมีพันธมิตรในการที่จะมากดดันจีนมากขึ้นอาจารย์มองความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีนจากนี้ไปจะเป็นยังไง
คือ จี เจ็ด เนี่ยเป็นการประชุมที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าอเมริกาเนี่ยหนึ่งคือจะกลับมาเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็จะเห็นว่าการผลักดันแถลงการ สิ่งที่พูดคุยกันใน จี เจ็ด เนี่ยจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับจีนเยอะมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องซินเจียงอุยกูร์เรื่องของไต้หวันเรื่องของฮ่องกง นะครับ ก็กลายเป็น จี เจ็ด เนี่ยประชุม อเจนดาหลักคือเรื่องจีนไปเลย ก็แสดงว่าอเมริกาเขามีพลังที่จะผลักดันตรงนี้ได้แล้วก็สร้างพันธมิตร จี เจ็ด เนี่ยให้ให้ต่อต้าน จีนมากขึ้นนะครับตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของ ของค่านิยมพอสมควรเลย นะ จี เจ็ด แน่นอนบางประเทศอาจจะไม่ได้ล่องไปกับอเมริกามากนักนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยในเรื่องของค่านิยมประชาธิปไตยเนี่ยผมว่าประเทศ จี เจ็ด เนี่ยยังมองว่า ไม่ไว้ใจจีนเพราะจีนมีมีปัญหาหลายจุด เรื่องฮ่องกงก็ตามเรื่องซินเจียง อย่างที่กล่าวไปนะครับทำให้ชาติตะวันตกนี่ก็เลยมาแพ็กกันเป็นพันธมิตรมากขึ้นเรื่อยๆแต่สังเกตว่าจะมีประมาณสองชาติที่ที่จะค่อนข้างลังเลใจ กว่าชาติอื่นนะครับชาตินึงคืออิตาลีเพราะอิตาลีก็ได้รับความช่วยเหลือจากจีน พอสมควรเลยนะครับในวิกฤตโควิดนี้นะครับ แล้วก็เศรษฐกิจอิตาลีไม่ค่อยดีก็จะพยายามหวังพึ่งชาติที่มีเงินทุน อย่างอย่างจีนนะครับ
แล้วอาจารย์คิดว่าแรงกดดันของอเมริกานะในการที่จะทำให้ประเทศต่างๆเนี่ยมีจุดยืนเหมือนอเมริกาในการยืนหยัดกับจีนเนี่ยมันจะมีแรงกดดันที่มาถึงประเทศในแถบนี้บ้างไหมครับซึ่งรวมถึงไทยและก็อาเซียนด้วย
แรงกดดันในส่วนนี้ผมว่าก็จะมีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ถึงไม่ถึงเยอะ เท่าที่ยุโรปนะเพราะเขาก็เข้าใจว่าประเทศเราเนี่ยประเทศแถบนี้ก็ยังต้องพึ่งพิงจีนเยอะในเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็อยู่ใกล้ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะทำอะไร ให้มันระคายเคืองจีน มากไม่ได้ นะครับแต่ว่าในภาพใหญ่เขาต้องการที่จะกดดันจีนในเรื่องของประเด็นสิทธิมนุษยชน ประเด็นประชาธิปไตยนะครับก็คงจะต้องมาพูดในทุกๆเวทีอย่างเช่นถ้าปลายปีนี้มีการประชุม อาเซียนนะครับแล้วก็ East Asia Summit การประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกที่ไบเดนก็น่าจะมาร่วมด้วยแบบออนไลน์นะครับผมว่าเขาก็จะต้องพยายามผลักดันประเด็น เหล่านี้ด้วยเช่นกัน
อาจารย์พูดถึงการประชุมระดับนานาชาตินะคะซึ่งปลายปีนี้ไทยก็จะเริ่มเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมเอเปกด้วยนะคะจุดยืนของไทยเองในฐานะที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมท่ามกลางภูมิรัฐศาสตร์ที่เข้มข้นแบบนี้ระหว่างจีนกับสหรัฐจะต้องเตรียมพร้อมอย่างไรคะอาจารย์คะ
คือเบื้องต้นก็ต้องเน้นความร่วมมือโดยเฉพาะ ประเด็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากโควิดนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นประเด็นเศรษฐกิจก็จะต้องเป็นประเด็นนำโดยที่อาศัยความร่วมมือในแบบพหุภาคีนะครับ แล้วก็อาจจะมีการพูดในประเด็นว่า เราก็ ไม่ต้องการ protectionism อะไรพวกนี้ครับก็คงจะเป็น ประเด็นที่น่าน่าจะมีการพูดประมาณนั้นเรื่องการค้าเรื่องเศรษฐกิจนะครับน่าน่าจะเป็นหลักนะครับ
ประสบการณ์ทางด้านการเมืองการทูตระหว่างประเทศของโจไบเดนเนี่ยคงไม่มีข้อสงสัยอาจารย์ครับแต่ว่าถ้าอาจารย์ดูลีลาดูวิธีการทางด้านการสื่อสาร การพูดคุยกับพันธมิตรในยุโรปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาของโจไบเดนแล้วอาจารย์ประเมินจากนี้ไปว่าบทบาทของโจไบเดนในเวทีระหว่างประเทศนี้จะเป็นยังไงครับ
คือโจไบเดนนี่นะว่าโชคดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาเป็นประธานาธิบดีหลังทรัมป์ยังไงมันก็ดูดีกว่า ยังไงก็ดูดีกว่าถึงแม้มาดเมิดอะไรเนี่ยมันอาจจะแบบ มันไม่ไม่เท่าคลินตันอะไรสมัยก่อนหรือว่า โอบามาที่เขาจะมี charisma เป็น nice guy นะครับบางอย่างนะครับแต่ก็ถือว่าเขาก็ ทำได้ดีนะครับในฐานะผู้นำสหรัฐอเมริกาที่ดูแล้ว
He provided for all of us
จะมาเป็น มีศักดิ์ศรีขึ้นมานะครับแล้วก็เรียกว่าจะมาเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่ง
การประชุมระหว่างไบเดนกับปูตินนี่ก็ถูกจับตามองอย่างมากนะคะซึ่งผลที่เป็นรูปธรรมก็แทบจะไม่เกิดขึ้นนะคะอาจารย์แต่ว่าในเชิงสัญลักษณ์กำลังมีผลอย่างไรคะถ้าประเมินจากมุมเอเชียการที่ผู้นำสหรัฐกับผู้นำรัสเซียได้พบกันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ยังไงก็ต้องคุยกันแต่ว่าประเด็นที่สหรัฐกับรัสเซียจะตกจะตกลงกันได้เนี่ยจะมีน้อย จะมีน้อยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ รัสเซียเองก็พยายามที่จะ แสดงบทบาทความเป็นมหาอำนาจมากยิ่งขึ้นแล้วยิ่งมาสนิทกับจีนมากขึ้นด้วยเหมือนว่าจะ เป็นสองแกนที่จะคอยคานอำนาจกับสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ความร่วมมือน่าจะไม่ง่ายนักเลยนะครับก็ที่พูดคุยกันก็เรื่องการลดอาวุธการลดหัวรบขีปนาวุธ หรือว่าเรื่องการ ช่องทางที่จะส่งกำลังบำรุง เพื่อมนุษยธรรมให้กับซีเรียอะไรต่างๆเนี่ย สองเรื่องนี้อาจจะพอคุยกันได้ ต่อไปนะครับแต่ว่าประเด็นเรื่องของพวกไครเมีย ยูเครนประเด็นเรื่องไซเบอร์นะครับก็จะเป็นประเด็นที่ น่าจะ ยากลำบาก รวมทั้งเรื่องที่มีการ วางยาพิษ คนรัสเซียแล้วรัสเซียคนนี้กลับไปอยู่ที่รัสเซียนะครับแล้วก็ความปลอดภัยของเขาจะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็น สิ่งที่ ก็จะต้องเป็นประเด็นปัญหากันอยู่ ต่อไปครับ
ตอนตอนนี้ก็ชัดแล้วนะครับว่าอเมริกากำลังกลับมาแล้ว แล้วก็อีกหน่อยคงจะกลับมาเอเชียแปซิฟิกด้วยอย่างอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ อาจารย์คิดว่าท่าทีกับนโยบายของโจไบเดนต่อภูมิภาคนี้ในระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
ในระยะยาวประการแรกเลยก็คือว่า แสวงหาพันธมิตรปิดล้อมจีน นะครับเรียกว่ากระชับพันธมิตรปิดล้อมจีนอันนี้เป็นนโยบายเป็นแกนหลักเลยของของโจไบเดนนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องพยายาม
อืม
แสวงหาความร่วมมือพยายามสร้างที่เรียกว่า like-minded country ประเทศที่เห็นไปในทางเดียวกันนะครับแล้วก็จะเข้ามาในเรื่องของอย่างเช่นแม่น้ำโขง นะครับความร่วมมือแม่น้ำโขง ความร่วมมือเรื่อง ทางทะเลครับ maritime security พวกนี้ก็จะเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็จะพยายามร่วมมือ ทั้งทวิภาคีนะครับอย่างเช่นกับเวียดนาม เวียดนามก็จะมา หรือแม้แต่ประเทศอย่าง อินโดนีเซียนะครับเพราะอินโดนีเซียนี่ก็จะมีเกาะเกาะหนึ่งชื่อเกาะนาทูน่าที่อาจจะมีพิพาทกับจีนได้ในอนาคตที่อยู่ในทะเลจีนใต้เหมือนกันนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะ เจาะเข้ามาตรงนี้เรื่อยๆรวมทั้งการซ้อมรบแบบพหุภาคี ที่ไทยก็เป็นแกนกลางอยู่ สหรัฐก็จะพยายามเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆในส่วนนี้ครับ
ก็หมายความว่าทั้งเอเชีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเป็นสมรภูมิที่ต้องรับมืออย่างหนักเลยนะคะ ในแง่ที่ทั้งจีนทั้งสหรัฐกำลังพยายามแข่งกันในเชิงภูมิรัฐศาสตร์อย่างเข้มข้นเลยนะคะ
อันนั้นแน่นอนเลยครับไม่ว่าจะเป็นทะเลจีนใต้นะครับอันนั้นแน่นอนมานานแล้วแต่สิ่งที่อเมริกาให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นในช่วงหลังนี้คือแม่น้ำโขง เรื่องของแม่น้ำโขงนะครับ คุณเทพชัยคุณณัฐฐาคงจำได้สมัยฮิลลารีคลินตันเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยมีข้อริเริ่มที่เรียกว่า Lower แม่โขง Mississippi Initiative ความร่วมมือแม่โขงตอนล่างกับ Mississippi ตอนนี้ดูแล้วไบเดนก็พยายามจะปัดฝุ่นตรงนี้ พยายามจะเพิ่มความร่วมมือแม้ว่าจะเปลี่ยนชื่อไปเล็กน้อยเนี่ยนะครับ
ครับ
ในขณะที่ยุคทรัมป์เนี่ยเขาไม่ได้สนใจตรงนี้เลย
ครับ ที่ให้สำคัญความสำคัญกับแม่น้ำโขงก็เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับจีน <laughs> สุดท้ายแล้วมันก็ต้องโยงกับจีนทุกเรื่องเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับคือภาพใหญ่มันเป็นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆและอีกส่วนหนึ่งที่ นอกจากภูมิรัฐศาสตร์แล้วคือในเรื่องของเทคโนโลยี technological war นะครับไม่ใช่เฉพาะ trade war ตรงนี้ก็จะเรียกว่า มีความสำคัญมากขึ้นอย่างเช่นสเปคของอุปกรณ์การสื่อสารมาตรฐานของระบบอะไรต่างๆเนี่ยครับ ทาง สหรัฐก็จะในยุโรปเนี่ยเขาพยายามผลักดันให้ใช้ใช้มาตรฐานแบบอเมริกา ระบบแบบอเมริกา จะเห็นว่าสวีเดนเนี่ยก็ออกมาบอกว่าจะไม่ใช้หัวเว่ย อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ แม้แต่สวีเดนเนี่ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าสวีเดนไม่ได้มีปัญหาอะไรกับจีนมากมายแต่ก็ยัง ไปใช้ระบบของอเมริกาเพราะว่าคงไม่ไว้ใจจีนนั่นแหละในเรื่องของการ ใช้ข้อมูลเรื่อง Data นี่มีความสำคัญมากความปลอดภัยของข้อมูลต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ ชาติในในอาเซียนเนี่ยจะต้องเผชิญกับทางเลือกเหล่านั้นแต่ผมว่าเรามีทางเลือกไม่มากนักเราอาจจะต้องใช้ทั้งสองระบบ
ครับถ้าท่าทีของอเมริกาภายใต้การนำของโจไบเดนต่อจีนมันชัดเจนขนาดนี้คือตั้งใจปิดกั้นจีนละและอีกไม่นานก็คงจะมาหว่านล้อมพันธมิตรในแถบๆนี้รวมทั้งไทยด้วยนะครับให้มีจุดยืนที่ไปแนวทางเดียวกันเนี่ยอาจารย์คิดว่าจีนเองตอนนี้คิดอะไรอยู่ครับ
จีนก็ต้องพยายามแสวงหาพันธมิตรเช่นกันโดยที่ มอบผลประโยชน์ให้ โดยบอกว่ามีผลประโยชน์ที่ชัดเจนนะครับอย่างตอนนี้สิ่งที่เขาพยายามทำก็คือ วัคซีน diplomacy อันนี้ก็ชัดเจนเลยเขาพยายามให้ให้ความช่วยเหลือเรื่องวัคซีนแต่ว่าถ้าไปดูตัวเลขจริงเนี่ยเขาขายเยอะกว่านะครับ
อืม
ที่ให้ขายเป็นคนละเรื่องเลยแต่ว่า ให้ก่อนเป็นหัวเชื้อว่า ชาตินั้นๆก็จะไปไปซื้อจากจีนอย่างนี้นะครับ ผมว่าจีนก็จะแสดงบทบาทว่าเขาอ่ะ ไม่ใช่ดีแต่พูด เขามีของมีผลประโยชน์ที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นโครงการในใน Belt and Road ในการก่อสร้าง สาธารณูปโภคนะครับหรือว่าเงินลงทุน หรือว่าความช่วยเหลือที่จะให้กับประเทศที่พัฒนาน้อยนะครับผมว่าเขาก็ต้องมามาแนวนั้น
ดูเหมือนสหรัฐเองก็พยายามที่จะหว่านล้อมพันธมิตรชาติตะวันตกอย่างชัดเจนนะคะว่าต้องคานอำนาจกับจีนโจไบเดนเนี่ยพูดถึง บี อาร์ ไอ และสหรัฐเองก็ต้องมีโครงการ บี อาร์ ดับเบิลยู ขึ้นมาเพื่อที่จะคานอำนาจกับจีนจะเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ที่ชาติพันธมิตรตะวันตกจะร่วมมือกับสหรัฐในรูปแบบนั้นนะคะ
ดูเรื่องของเงินทุนเนี่ยก็ยังคาดหวัง ไม่ได้มากนะครับเรื่องของเงินทุนโดยเฉพาะเรื่อง infrastructure คือประเทศตะวันตกเนี่ยคือถ้าเขาเขาจะพัฒนาเอเชียกลางจะพัฒนาแอฟริกาเขาน่าจะพัฒนามาตั้งนานแล้วนะ แต่ดูๆแล้วเขาไม่ได้ให้ความสนใจเท่าไหร่ มาให้ดูเหมือนให้ความสนใจในเพราะอเมริกาไปผลักดันผมว่านะครับแล้วก็มาพูดว่าจะมี initiative ใน จี เจ็ด นะ initiative เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่มีคุณภาพแล้วก็ใช้คำที่ดูแล้วจะไปเรียกว่าเป็นรับจีนมากๆเลยนะครับแต่ผมดูแล้วเม็ดเงินไม่น่าไม่น่าจะมีมาก ที่จะเข้ามาลงทุนในส่วนนี้จีนยังไงเขามีมากกว่า